อกหักจนซึมเศร้านะคะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะอยู่ในภาวะที่รู้สึกว่าเราจะออกจากตรงนี้ไปยังไง เราจะทำยังไงดี เพราะว่า กับความรู้สึกที่เราผิดหวัง เสียใจ เศร้า หดหู่ เรื่องราวต่างๆเหล่านี้มันทำให้เรารู้สึกว่าเรา ไม่สามารถที่จะหลุดจากตรงนี้ไปได้ เราไม่สามารถที่จะไปเป็นคนเดิมที่รู้สึกสดใส ที่รู้สึกมีคุณค่า ที่รู้สึกถึงความที่เราเป็นในแบบที่ top form เหมือนแต่ก่อน เพราะว่าเราไปเจอเหตุการณ์อะไรบางอย่างกับการที่ คนรักของเรา ไม่รักเราแล้ว หรือถูกปฏิเสธ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันทำให้เรารู้สึกเสียใจนะคะ เป็นเรื่องปกติมาก ที่เราจะมีความรู้สึกนี้ แต่สิ่งที่มันไม่ปกติคือการที่เราอะค่ะพาตัวเอง จมอยู่กับสถานการณ์นั้นๆ ซ้ำไปซ้ำมา จมอยู่กับที่เดิม จมอยู่กับเรื่องเดิมๆ เรื่องราวเดิมๆ มันเลยทำให้เราเนี่ยค่ะเริ่มสร้าง pattern อะไรบางอย่างขึ้นกับตัวเอง แล้วเมื่อเราได้สร้าง pattern อะไรบางอย่างขึ้นกับตัวเองเนี่ยมันจะทำให้สมองของเราร่างกายของเราเขาเคยชินกับเรื่องราวนั้นๆ กับสิ่งที่เราเสียใจกับสิ่งที่เราเผชิญอยู่ แล้วถ้าใครที่กำลังอยากจะออกมานะคะ ครูมีวิธีแก้แล้วก็เป็นวิธีที่ทุกคนปฏิบัติได้แล้วได้ผลจริงๆถ้าคุณลงมือ แต่คือต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าในกรณีที่ใครเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้าไปเรียบร้อยแล้ว คือคุณจะต้องได้รับการรักษากับทางโรงพยาบาลจิตแพทย์ แล้วก็ทานยาอย่างเคร่งครัดนะคะ อันนี้เมื่อเราได้ทำสิ่งเหล่านี้แล้วเนาะให้เราเนี่ยค่ะกลับเข้ามา ทำงานกับตัวเองด้วยนะคะ และถ้าใครในกรณีที่ใครยังไม่ได้เป็นถึงขนาดที่จะต้องทานยาหรือรับการรักษา จากคุณหมอนะคะ เราก็สามารถเริ่มต้นได้เลยนะคะ คือ ให้เราเข้าใจว่า เวลาที่เราอยู่ในจุดที่กำลัง healing ตัวเอง เวลาที่เราอยู่ในจุดที่กำลังรู้สึกว่าจะต้องรักษาหัวใจตัวเอง แล้วมันอยู่ในเวลาที่เรา หดหู่เศร้าเสียใจนะตอนนี้นะคะ ให้คุณเข้าใจอย่างหนึ่งนะ ให้กลับเข้ามาเข้าใจอย่างหนึ่งว่า เราจะ control ในสิ่งที่เราสามารถทำได้ เพราะว่าอะไรที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมได้ อะไรที่เราไม่สามารถที่จะ control ได้อะค่ะ อันนี้มันนอกเหนือจากความสามารถเราไปแล้ว ให้เราเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เราจะเปลี่ยนตัวเราได้ เราจะต้อง ควบคุมนะคะหรือทำในสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้เท่านั้น แบ่งเป็น2อย่างนะคะแบ่งเป็น2อย่างคือโลกภายในและโลกภายนอก โลกภายนอกคืออะไรณตอนนี้คุณกำลังเศร้าคุณกำลังรู้สึกเสียใจคุณกำลังรู้สึก มีอดีตต่างๆมี memory มีความทรงจำต่างๆมากมายที่เด้งเข้ามาในสมองใช่ไหม โลกภายนอกที่คุณทำได้นะคะคือคุณจำเป็นที่จะต้องตัด เรื่องรูปภาพนะพยายามเคลียร์ก่อนเคลียร์อะไรที่ สิ่งเหล่านั้นมัน remind หรือมันทำให้เรานึกถึงเขาเนี่ยเก็บไปก่อนถ้าใครยังรู้สึกว่ายังทำใจไม่ได้กับการที่จะทิ้ง ขยะทิ้งเผาทิ้งไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะก็ให้เก็บเข้าใส่กล่องไปก่อน เก็บไปที่ไหนก็ได้ในสิ่งที่เวลาที่คุณทำอะไรในทุกๆวันนะคะคุณไม่เห็นมัน เก็บทิ้งไปเลยนะ แล้ว เพลงอันนี้ก็สำคัญเพลงอะไรที่มันรู้สึกว่าอ้อมันระลึกถึงเรื่องราวเก่าๆมันทำให้ฉันคิดถึงเขาตลอดเวลาเพลงนี้จำได้ไหมที่เราเคยไปนั่งที่ทะเลด้วยกันเพลงนี้เขาบอกรักฉันเพลงนี้เขาให้ฉันเมื่อวันที่เราเจอกันใหม่ๆหรือแม้แต่เพลงอะไรที่มันทำให้คุณเนี่ย รู้สึกว่าตายแล้วชีวิตนี้ความรักฉันไม่สมหวังเลยมันเสียใจสุดๆมันโดนหักหลังมันเป็นเพราะความไว้ใจที่ฉันให้เขาไปคือคุณจะต้องตัด เพลงเหล่านี้ไปก่อนถ้าใครอยากจะฟังเพลงนะคะลองหาเพลงฟังที่มันเป็นเพลงบรรเลงที่ไม่มีเนื้อหา ถ้ารู้สึกว่าอยากจะผ่อนคลายอยากจะมีเพลงคลออยู่ในห้องนั่งเล่นหรือในห้องนอนก็ให้เป็นเพลงที่ไม่มีเนื้อหาอะไรเลยนะคะลองดูแล้วเวลาที่เราตัดรูปภาพ เราเลือกที่จะฟังเพลงแล้วเนี่ย หรือแม้แต่สถานที่อะไรก็แล้วแต่ที่มันทำให้เราระลึกถึงเขาได้อะค่ะพยายามเลี่ยงไปก่อนช่วงแรกคือมันเราไม่สามารถเนาะที่จะเลี่ยงได้ตลอดเวลาแต่คือให้เราเข้าใจว่าไอ้ช่วงแรกอะค่ะเรายังไม่มี ภูมิคุ้มกันเรายังไม่มีภูมิต้านทานที่แข็งแรงพออันนี้คือเราจำเป็นที่จะต้อง พยายามที่จะต้องช่วยเหลือตัวเองณจุดนี้ก่อน ให้คุณเข้าใจว่าเวลาที่เรานะคะประสาทสัมผัสทั้ง5ของเราตาหูจมูก การสัมผัสเขาเรียกว่ารสชาติต่างๆเนี่ย มันส่งลิงก์ไปที่สมองแล้วสมองของเราเนี่ยค่ะเขาจะประมวลภาพประมวล memory ประมวลอดีตประมวลความทรงจำต่างๆแล้วพอความคิดเขาเริ่มประมวลขึ้นมาเนี่ย มันก็จะส่งมาที่ความรู้สึก มันเลยทำให้เราเนี่ยรู้สึกเศร้ารู้สึกผิดหวังรู้สึกคิดถึงรู้สึกเสียใจรู้สึก ไม่มีค่าอะไรต่างๆมากมายคือมันลิงก์กันนึกออกไหมความคิด กับความรู้สึกความคิดกับความรู้สึกมันลิงก์กันโอเคไหมคะนี่คือโลกภายนอกที่คุณทำได้ และที่สำคัญน่ะ อีกเรื่องนึงนะคะถ้าโลกภายนอกแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยเวลาที่เราไปเจอคนเนาะเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆครอบครัว อะไรที่เราป้องกันกับตัวเองได้คือเราจำเป็นที่จะต้องบอกเขาเลยว่าอุ๊ย เราไม่อยากพูดเรื่องนี้เราไม่โอเคเราจำเป็นที่จะต้อง เขาเรียกว่าเข้มแข็งแล้วก็ปกป้อง ตัวเองเพื่อตัวเองนึกออกไหมคะที่สำคัญเรื่อง Facebook เรื่องโซเชียลคุณจำเป็นที่จะต้องตัดทิ้งไป ตัดทิ้งไปเลย ช่วงแรก แล้วเวลาที่ถ้าคุณเข้มแข็งขึ้นมาแล้วคุณอยากจะไปดูบ้างไปเห็นบ้างเล็กน้อยไม่มีปัญหาแต่ช่วงแรกคุณต้องรู้คือคุณต้องยอมรับตัวเองว่าเฮ้ยตอนนี้ฉันยังอ่อนแอฉันยังไม่เข้มแข็งฉันยังไม่โอเคอ่ะเพราะว่ากับการที่ฉันไปเห็นกับการที่ฉันได้ยินอะไรบางอย่างมันทำให้ฉันอ่อนไหว แล้วเวลาที่เราอ่อนไหวเรารู้สึกอะไรเราจะมีพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่จะต้องพาตัวเองขับเคลื่อนนะคะไปทำสิ่งนั้นๆนะอันนี้คือโลกภายนอกนะคะ ทีนี้ โลกภายในของเราล่ะโลกภายในของเรามันมีอะไรโลกภายในของเราก็คือให้เราเข้าใจว่าการทำงานของสมองนะคะการทำงานของสมองการทำงานของความรู้สึกการทำงานของร่างกายของเราเนี่ยเขาสอดคล้องกัน เขาสอดคล้องกันนะคะคือบางทีเนี่ยเวลาที่เรา ร่างกายเราอ่อนแอ เราต้องใช้ความคิดของเรานำ แล้วเวลาที่เราความคิดของเราอ่อนแอเราต้องใช้ร่างกายของเรานำมันคืออะไร เรามาฟังกันก็ในกรณีนี้นะคะเกี่ยวกับโลกภายในให้เราเข้าใจว่า สมองของเราเนี่ยค่ะเขาจะประมวลภาพจากเซนส์ทั้ง5ของเราไม่ว่าจะเป็นการที่เราไปเห็นเรื่องราวต่างๆเห็นภาพเห็นผู้คน ได้ยินหูได้ยินเรื่องราวเขาพูดแบบนั้นแบบนี้คนนั้นพูดอย่างงู้นอย่างนี้ได้กินกินน้ำหอมกินอาหารกินอะไรก็แล้วแต่ที่มันทำให้เราเนี่ยลิงก์นะคะลิงก์ไปถึงอดีตไปถึงความทรงจำเก่าๆไปถึงเรื่องราวเดิมๆไปถึงสิ่งที่เราเนี่ยรู้สึกว่าประทับใจเศร้าเสียใจมันลิงก์ไปสู่ความรู้สึกที่เรา รู้สึกถึงความเข้มข้นในทุกๆขณะณเหตุการณ์นั้นๆนะคะ ทีนี้ สิ่งที่เราทำได้เมื่อเราเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้แล้วนะคะ เราไม่สามารถนะที่จะหยุดความคิดของเราได้ กับการที่ว่า ฉันไม่อยากคิดแบบนี้แล้วฉันอยากจะเข้มแข็งฉันอยากจะแข็งแรงฉันไม่อยากจะคิดเรื่องของแฟนเก่าฉันไม่อยากจะคิดว่าเขาไปหาใครฉันไม่อยากจะคิดว่าเขาไปทำอะไรฉันไม่อยากจะคิดว่าเขาไปที่ไหนอะไรยังไง แต่สังเกตไหม ทุกครั้งที่เรามีความคิดแบบเนี้ย เราห้ามไม่ได้เลย คือเราต้องเข้าใจว่าความคิดเขามาแล้วเขาไป มาแล้วไปมาแล้วไปอยู่แบบนี้ตลอด สิ่งที่เราทำได้คือบางทีนะคะในกรณีของครูเอง ในช่วงที่ครูเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็รู้สึกหดหู่รู้สึกไม่มีกำลังใจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือครูได้ทำเรื่องราวเหล่านี้มากับตัวเองเช่นกัน เวลาที่สมองเขาพยายามผลิตสตอรี่ผลิตเรื่องราวอะไรต่างๆมากมายเข้ามาในหัวเราอะค่ะสิ่งที่เราทำได้คือเราจำเป็นที่จะต้อง หยุดเขาบ้าง บางทีเนี่ยคุณจำเป็นที่จะต้องพูดเลยเหมือนแบบว่าเฮ้ย หยุด ไม่ฟังอันนี้ไม่ใช่ในเส้นทางที่ฉันต้องไปนึกออกไหมนึกออกไหมคือเราไม่ให้คุณค่ากับในความคิดที่มันเข้ามาเพราะว่าไอ้ความคิดที่มันเข้ามาเนี่ย เราไม่อยากที่จะพามันไปสู่อนาคตของเรา ความคิดที่มันขึ้นมาในสมองอันเนี้ยมันไม่ได้ทำให้ชีวิตเราแข็งแกร่งขึ้น มันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกมีคุณค่ามากขึ้นมันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกสดชื่นสดใสมีพลังงาน ในการที่เราจะใช้ชีวิตใน ปัจจุบันประจำวันมากขึ้นใช่ไหมคะ ฉะนั้นอะไรที่มันไม่เป็นประโยชน์คุณต้องเรียนรู้ที่จะรู้จักเทรนสมองตัวเองโดยการที่จะหยุดความคิดนั้นโดยที่ไม่ให้คุณค่า แล้วเมื่อคุณ รู้สึกว่าเรื่องราวเหล่านี้มันเข้ามาค่ะแล้วรู้สึกไม่ดีทำยังไงดี ให้คุณยอมรับที่จะอยู่กับความรู้สึกที่เราไม่โอเค ที่เราไม่สบายใจ เราไม่จำเป็นนะคะที่จะต้องไปคอย ฟิก ความคิดของเราหรือพยายามที่จะแก้ไขความคิดของเราเพื่อที่จะให้เรารู้สึกดี อย่างเช่น อ๋อแฟนเขาไปเจอคนใหม่ แล้วคนใหม่นะดีมากเลยอุ้ยแต่ฉันน่ะมันดีกว่านะฉันมันเป็นอย่างนั้นอ๋อแต่ฉันมีเรื่องราวเหล่านี้นึกออกไหมอันนี้คุณกำลังที่จะพยายามที่จะไปแก้ความคิด ที่มันผุดขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้คุณรู้สึกดี คุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปรู้สึก แก้ปัญหาความคิดที่มันขึ้นณตอนนั้นนึกออกไหมคะให้คุณเข้าใจว่าคุณไม่ได้ให้คุณค่าตรงนี้คุณพยายามที่จะ ดึงตัวเองขึ้นมาจากจุดนั้น โดยที่ไม่ไปคิดถึงเรื่องราวเก่าๆมากมายไม่ไปคิดถึงเรื่องราวที่ทำให้คุณรู้สึกเสียใจ คุณต้องดึงตัวเองออกมาเพราะว่าถ้าคุณยังไปคิดเปรียบเทียบถ้าคุณยังมัวไปคิดถึงเรื่อง แฟนเขา คนใหม่ผู้ชายเขารักมากกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนั่นแสดงว่าคุณกำลังให้คุณค่ากับเรื่องราวนี้ อยู่ ฉะนั้นสิ่งที่คุณทำได้คือคุณจำเป็นที่จะต้องไม่ให้คุณค่ากับเรื่องราวนี้ และกลับเข้ามาที่ตัวเองโดยการที่โอเคตอนนี้ฉันรู้สึกแบบนี้ ฉันรู้สึกไม่โอเค ฉันรู้สึก หดหู่อ่ะ ให้คุณเข้าใจคำว่ารู้สึกคำว่ารู้สึกมันจะเป็นคำพูดสั้นๆมันจะไม่ได้เป็นเรื่องราวมันจะไม่ได้เป็นสตอรี่นะคะพอคุณเข้าใจความรู้สึกนี้ปุ๊บ นะคะ ทีนี้ คุณกลับเข้ามาถามตัวเองว่าแล้วตอนนี้ฉันจะทำอะไรและโฟกัสอะไรเพื่อ เพิ่มคุณค่า และเพิ่ม ความสุข ที่มี ในตัวฉันได้บ้าง คุณจะเพิ่มคุณค่าในตัวคุณได้อย่างไรบ้างอย่างเช่น ความคิดของคุณเข้ามา ความรู้สึกเริ่มไม่ดีละว่าเอ้ยฉันรู้สึกคิดถึงเรื่องแฟนเก่าฉันรู้สึก เปรียบเทียบเขากับคนนั้นผู้หญิงคนนู้นคนนี้ต่างๆมากมาย หน้าที่ของคุณ ถามตัวเองว่า ฉันอยากพัฒนาอะไรในชีวิตของฉัน แล้วลงมือทำเลยค่ะอย่างเช่น ฉันอยากจะมีร่างกายที่ fit firm มากขึ้น ไปตัวออกกำลังกายเลยโดยที่ไม่ต้องไปคอย คือโดยที่ไม่ต้องไปสนใจอะความคิดว่าณตอนนี้ฉันยังรู้สึกไม่ดีอยู่ฉันยังรู้สึกหดหู่ฉันยังรู้สึกไม่โอเคฉันรู้สึกเศร้าคุณไม่ต้องสนใจเรื่องนี้แต่ให้คุณเทรนสมองว่าเรื่องนี้มันไม่สำคัญกับฉันที่สำคัญคือตัวฉันและฉันจะพาตัวฉันไปโฟกัสกับสิ่งที่ฉันต้องการให้เกิดขึ้นในอนาคต นึกออกไหม แล้วเมื่อคุณได้ฝึกเรื่องราวเหล่านี้มากขึ้นอยู่กับความรู้สึกที่มันไม่โอเคอะค่ะโดยที่ไม่ต้องการที่จะไปแก้ไขหรือปรับปรุงหรือพยายามที่จะไปต่อเติมหรือให้คำตอบในสมองของเราเนี่ย หยุดเรื่องราวเหล่านี้ แล้วกลับเข้ามายอมรับกับความรู้สึกที่มันทำให้เราไม่สบายตัว แล้วลงมือทำกับสิ่งที่มัน สนับสนุนและให้ผลลัพธ์ในสิ่งที่เราต้องการให้เกิดขึ้นในชีวิต คุณทำแบบนี้นะคะในทุกๆวัน คุณจะรู้สึกดีขึ้นเพราะว่าอะไรที่มันผุดขึ้นมาคุณสามารถเบรกสิ่งนั้นได้ว่า ความคิดนี้ความรู้สึกนี้ไม่ให้คุณค่าเพราะว่ามันเป็นความรู้สึกความคิดที่มันไม่ได้ส่งผลให้ชีวิตฉันไปต่อ ฉะนั้นคุณกลับมา ทำการบ้านกับตัวเอง คุณค่าของตัวคุณมีอะไรอะไรที่คุณต้องการเพิ่ม อะไรที่คุณต้องการพัฒนาเขียนลงมา แล้วใส่กระดาษไว้เลยค่ะแปะไปที่ฝาผนังในทุกๆครั้งที่คุณรู้สึกอ่อนแอในทุกๆครั้งที่คุณรู้สึกสับสนในทุกๆครั้งที่คุณรู้สึกไม่แน่ใจกังวลต่อชีวิตคุณ ว่าฉันไม่ดีพอฉันดีพอไหม เรื่องราวเหล่านี้กลับไป มองที่กระดาษที่คุณแปะไว้ที่ฝาผนังว่านี่ คือสิ่งที่ฉันจะเพิ่มและพัฒนาคุณค่าในชีวิตของฉัน แล้วไม่ต้องไปสนใจว่าเอ้ยความรู้สึกนี้มันยังเข้ามาคือความรู้สึกความคิดอะค่ะมันมีมาอยู่แล้วคุณห้ามไม่ได้คุณหยุดไม่ได้นึกออกไหม สิ่งที่คุณทำได้คือเพียงแค่ว่าคุณไม่ให้คุณค่า ไม่ให้คุณค่าจำได้ใช่ไหมคะว่าเมื่อคุณ ขยายเมื่อคุณให้โฟกัสสิ่งไหนเมื่อคุณโฟกัสสิ่งไหน สิ่งนั้นย่อมขยาย เมื่อคุณโฟกัสสิ่งไหนสิ่งนั้นย่อมขยายจำไว้แค่นี้นะคะแล้วทีเนี้ยเวลาที่คุณรู้สึกว่าความรู้สึกนี้มันไม่โอเค ความรู้สึกนี้ฉันไม่สบายตัว คุณอยู่ในจุดที่คุณยอมรับคุณจะเริ่มไม่หนีละคุณจะเริ่มไม่พยายามที่จะไปพึ่งแอลกอฮอล์คุณจะไม่พยายามไปวิ่งหนีหรือทำอะไรบางอย่างที่มันทำให้ ตัวเองมีผลเสียในระยะยาว แล้วเวลาที่คุณรู้ว่าเฮ้ยสิ่งเหล่านี้ฉันควบคุมได้ฉันรู้ว่าฉันต้องการอะไรฉันรู้ว่าฉันควรจะให้คุณค่าอะไร แล้วคุณจะเริ่มอยู่ในจุดที่คุณไว้วางใจต่อโลกนี้ เพราะว่าเมื่อคุณเริ่มรู้ในการที่จะรักตัวเอง และไว้ใจในตัวเองคุณจะรู้ทันทีว่าโลกนี้นะคะก็รักคุณเรา